Overdrive Youth Band Contest four.
สวัสดีครับ พวกเราวง Five by Five
อ่าสวัสดีครับผมเอ่ออิทธิกรรู้จักแจ้งชื่อเล่นชื่อลูกัสนะครับ อายุ สิบหก ปีอยู่โรงเรียนหอวังเอ่อรับหน้าที่เป็นมือกีตาร์ครับผม
สวัสดีครับ ผมจิตรบุญมงคลเสถียรกุลนะครับชื่อโอโมครับผม อายุ สิบหก ปีเรียนอยู่ที่หอวังเหมือนกันนะครับผม รับตำแหน่งเป็นมือเบสครับผม สวัสดีครับ ผมนายธนิสรรองแก้วครับ ชื่อเล่นชื่อปาวานครับ ร้องนำครับ
สวัสดีครับ ผมนายพชรวัฒน์ ลังคากลินครับ ชื่อเล่นชื่อกัปตันครับ ตำแหน่งเป็นมือคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับ ผมนายศุภฤกษ์สุรพัฒน์ ตำแหน่งเป็นมือคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพิพัฒน์อภิพัฒน์ชื่อเล่นชื่อพีโม อายุ สิบห้า ครับ เล่นกลองครับ
five by five เนี่ยมันคือสัญญาณคลื่นวิทยุนะครับ ที่ชัดที่สุดนะครับ มันจะเรียงมาจาก one by five two by five three by five นะครับ
Four by five.
ใช่ครับจนถึงตอนนี้ เราเป็นจุดสูงสุดของสัญญาณนะครับผมอ่าก็คือเป็น five by five นะครับผมเป็นสัญญาณที่ loud and clear นะครับผมชัดแจ๋วและแข็งแกร่งที่สุดนะครับผม
จะเป็นแนว funky นะแล้วก็มีในส่วนของฟิวชั่นร็อกฟิวชั่นแจ๊สนะครับ เพราะว่าเป็นแนวเพลงที่จริงๆวงเราเล่นแล้วก็เพลินดีแล้วก็จะมีความเป็น groove ค่อนข้างเยอะฟังแล้วสบาย
วง อี ที ซี นะครับผม โดยวง อี ที ซี นี่เป็นไอดอลของเรามาตั้งแต่ผมเล่นดนตรีใหม่ๆแล้วนะครับ ด้วยแนวเพลงด้วยอะไรต่างๆนะครับผม ก็ นั่นแหละครับ อี ที ซี ครับผม
ครับพวกเราก็เริ่มเล่นดนตรีมาด้วยกันประมาณ หนึ่งเดือนได้ไหมเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับรวมวงกันมาประมาณเดือนหนึ่งครับผมก็ เริ่มจากตอนแรกเป็นอีกเซตหนึ่งครับคนนี้ตีกลองครับผมแล้วก็ได้มือกีเออมือกีตาร์ของเราครับได้เชิญน้องพีโมเข้ามาครับก็เลยมาเป็นมือกลองแล้วก็เป็นเซตนี้ที่มาแข่ง Overdrive ด้วยกันครับ โดยส่วนตัวผมผมคิดว่า วงเรามีการ เรียบเรียงเพลงที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ครับก็คือพวกเราชอบแนวฟังก์แนวแจ๊สแล้วก็มือกีตาร์เราก็เป็นสายร็อกนะครับผมเราก็เอามายำรวมกันจนมันกลายเป็นฟิวชั่นแบบที่ออกมานะครับผม
ดีใจมากครับ ตื่นเต้นที่ได้เข้า Overdrive เพราะว่า เออเมื่อรายการที่จัดมาก่อนหน้านี้ก็เห็นแล้วก็อยากลองลงแล้วพอลองลงครั้งนี้แล้วติดก็ดีใจมากครับ
ใจเย็นสักนิด ใจเย็นสักนิดนะครับผม เย็นลงสักครั้งนะครับผมโอเคครับ โอเคครับอยากก็อยากชวนเพื่อนๆนะครับมาให้กำลังใจเราในการแข่ง Overdrive Youth Band Contest ครั้งที่ สี่ นะครับ ที่ลานหน้า Siam Paragon นะครับผม วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับ เป็นวันพุธ ก็อยากเชิญชวนแฟนๆ ที่ follow ไอ จี เราทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับให้มาดู แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราเพื่อที่จะให้พวกเรามีกำลังใจในการเล่น แล้วก็แสดงออกบนเวทีต่อไปด้วยครับ
Overdrive Youth Band Contest four.